เสียงลมพัดมาเบาเบาฟ้าครึ้มเข้ามาทีละหน่อยยายเฮ็ดนาอยู่ดงตาวัวกินบ่ได้กลับบ้าน ไผอยู่ให้อยู่ทง อย่าเงยหน้าดูนานเมฆบ่ใจดีดอกหลานฟ้าผ่าบ่มีเตือนก่อนต้องปิดมือถือก่อนเด้อจ้าฝนมานำเสียงฟ้า ฟ้าแปรมาหลายบ่แน่ใจเด้อว่า ฟ้าผ่าใสแน่นอน ชีวิตบ่มี restart ปลอดภัยไว้ก่อนเด้อหลาน ยอมหยุดแชร์ยอมปิดจอจากพักหนึ่งก็ได้ ป้าคนนั้นโพสต์ทันใจ แต่ฟ้าผ่าลงบ่ได้โต บางเทื่อสัญญาณแรงเกินไป ก็เลยดึงสายฟ้าโชว์เทคโนโลยีมันดี แต่บางทีต้องถอยออกมาโซจังหวะนี้บ่มาเล่นโตย้อนฟ้าบ่รู้จักไผ ปิดมือถือก่อนเด้อจ้าฝนมานำเสียงฟ้า ฟ้าแปรมาแห่งหลายบ่แน่ใจเด้อว่า ฟ้าผ่าใสแน่นอน ชีวิตบ่มี restart